อาบน้ำให้มาตีนี่ตอนเที่ยง ภูเก็ตบอกเลยว่าร้อนจริงๆช่วงนี้ อาบให้หนูมาตีนี่หน่อย เดี๋ยวนั่งนิ่งมาก นั่งนิ่งกึ๊บ ก็คือสบายใจ ดูดูดู นั่งหลับสบายใจเลยดู เหมือนได้แบบนวดสปา ด้วยสายน้ำ นี่นี่นี่ นี่นี่ครับ นี่นี่นี่เย็นไหมลูก นี่นี่นี่บอกหนูไม่เย็นแล้วป๊าป๊าหนูร้อนตับแตกแล้วเนี่ย ดูน้ำ น้ำขังก็หนังท้อง นี่ดูไม่ได้พูดเล่นนะนี่นี่นี่ ดู คือหนังท้องติดกับโต๊ะแล้วกลายเป็นแอ่งน้ำเลย เย็นยาวเลยทีนี้ นี่เก่งจังเลยหนูมาที่นี่เราสามารถขังน้ำไว้ที่ท้องได้ด้วยดูทุกคน สุดยอด หันไปหาสายน้ำบอกเอาอีกนั่นเอาอีก นั่น นี่ดูดูสายน้ำบอกเอา หนูจะเอาอีกกันนุชหนูจะเอาสายน้ำอีก นี่ เอาละเดี๋ยวนี้จะตอนเย็น เดี๋ยวจะให้มาตินี่ออกออกกำลังกายนิดหน่อย เพราะว่ามาตินี่อ้วนจังเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้อ้วน มาตินี่พลิ้วแล้วตอนเนี้ย ไม่อ้วนแล้วแต่มาดูมาตินี่กระโดดน้ำหน่อย เห็นร่างอย่างนี้นี่กระโดดพลิ้วมากครับ เอ้า ได้ไปแล้ว
แสงหย่อน
นี่ดูได้ดูได้ดูได้ จับแล้วจับแล้ว อุ้ยนี่ดูหน้าดูหน้าดูทำหน้าดูทำหน้าเอ้ย เราได้เรียนนะปะปะ เก่งมากลูก ได้ของเล่นมาติดอยู่แล้ว พอได้ปั๊บนี่ลากลงน้ำเลยดู แล้วก็กัดงอกแงกงอกแงกเหมือนแมว นี่ นี่บอก มีสระน้ำ วันนี้สระน้ำจะดำหน่อย สำหรับเสือนี่ก็ประมาณ ห้าถึงหก เมตรอะถ้ากระโดดแบบเต็มที่นะถ้าเขาแบบว่า คึกคะนองเต็มที่นะ อันนี้บอส <laughs> นี่เจ้าบอส เจ้าบอสนี่นอนทั้งวัน นอนอย่างเดียวอะ ไปนี่ไปลูก นี่ก็หวงอันนี้อยู่ก็หวงอันนี้อยู่
โอ้ย
นี่ดูน้องนี่ดูน้องนี่
มามา
คอยดูความพลิ้วของนางครับ โอ้ย มาดูดู นี่ คือหน้านางจะมีความสุขมาก ดูดูดู
อันนี้ชลุดออกชลุดออก
เอาโดนเลยลูก นี่ดูดู
ชลุดออกสวมมา
ดูเด้งดูเด้ง เด้งได้เด้งดีเหมือนลูกชิ้นหมูโกเด้งเลย
มีเดียมมีเดียมมีเดียม
นี่อันนี้ไม่เกี่ยวใครเลยอันนี้หลับอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือหลับอย่างเดียวเลยเนี่ยดูดูเจ้าบอส เจ้าบอส
ไปแล้ว นี่จากรุ่นสู่รุ่นนะฮะ อย่า
นี่ยังไงน้องนี่
อย่าล่อเสือเข้าหาตัวเองก็พอ เข็ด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  เข็ดบังเข็ดสาวสาว สาวดีสาวดี สาว บังเข็ดบังเข็ด
ไม่พูดใดโทษมากว่ะ อ่าหมดแล้วคือเขาจะชอบของเล่นที่มันคลอกแคลกคลอกแคลกแบบนี้
กำลังเข็ดนะครับเมื่อกี้บังกำลังเข็ด
มามาที่นี่คือจะชอบของเล่นประมาณนี้
ค้างไว้แล้วพักเริ่มเข็ด
ที่มันเป็นเป็นใบไม้แห้งนี่ถ้าเป็นใบกล้วยแห้งนะโอ้โหกระโดด หรือว่ามาที่นี่น่าจะชอบปีตานีที่อยู่ในในใบใบกล้วยแน่ผมว่า อืมนี่เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วมาที่นี่เหนื่อยแล้ว กีฬา ไปที่ไง ขี้เกียจแล้วลูก ทำไมขี้เกียจใช่ไหม ไม่ใช่จะให้โดดพี่แต่ป้าป้าจะถามว่าจะโดดก็อ๋อไม่โดดใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคไม่โดดก็ไม่โดด อ้าว นางบอกว่าจะไม่กระโดดวันนี้เหนื่อยแหละ แค่นอนทั้งวันนางก็เหนื่อยแล้วตัวเนี้ย เออเออ บ่นเก่งเหลือเกิน ขี้บ่นจริงๆ ทำไมเราขี้บ่นยังเลยลูก ขี้บ่น นี่เดี๋ยวเดิน คือบ่นแล้วพอตอนเย็นเริ่มบ่นแล้วบอกว่าหิวแล้ว หนูหิวแล้ว นางบอกหนูหิวแล้วป๊าป๊า หนูไม่ได้บ่น
แต่ว่ามันมันไม่ perfect
อ๋อ ดูเดิน อ้าว